สำหรับคลิปนี้นะครับวีโก้ปี 07 เครื่อง 3,000 ราคา 135,000 บาท ซึ่งสภาพเป็นยังไงนั้นยังไม่ทราบนะครับ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูว่าแล้วก็เริ่มเลย ภายนอกของคันนี้นะครับจากที่ผมเดินดูรอบตัวรถไปนะครับต้องบอกว่ารถเนี่ยมีการทำสีมาแล้วอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าสวยสดงดงามเหลือเกินทุกชิ้นส่วนเลยก็ว่าได้ไม่ว่าจะเป็นหลังคานะครับตัวถังบอดี้ฝาท้ายฝากระโปรงหน้ากันชนทุกอย่างมีการบิ้วทำสีเก็บสีมาแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยซึ่งการทำสีนั้นนะฮะผมยังไม่ทราบว่าทำมาดีหรือไม่ดีนะครับดังนั้นก็มาขอฟังเสียงเลย อันนี้นะครับแก้มขวามีเสียงทรึบนะครับ นี่ฮะแต่นะครับไม่ได้หนามากโอเคถือว่าผ่านนะครับ ฝากระโปรงหน้าทึบนะครับ นี่ทึบเลยนะครับค่อนข้างทึบ ไฟหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับกระจังหน้าน่าจะเปลี่ยนเช่นกันนะเป็นของใหม่หมดเลยนะครับกันชนนี่ครับประมาณนี้ โดยรวมผมว่าสวยแหละนะครับเพราะว่าทำสีมาค่อนข้างดีนะเบื้องต้นนะสันนิษฐานไว้ก่อนเลยนี่ครับแก้มทึบนะครับแต่ว่าไม่ได้ทึบมากนะครับไม่ได้โป๊ะหนา ประตูนะครับไม่ได้โป๊ะหนา ด้านแคปทึบนิดนึงนะครับนี่ครับค่อนข้างทึบ ทางด้านนี้ โอเคครับทึบแต่ ก็ไม่ได้ทึบมากนะครับจริงๆนะครับวีโก้จะเสียงใสกว่านี้เยอะนะครับอันนี้ค่อนข้างทึบนะฮะทางด้านตัวถังด้านซ้ายนะครับ ส่วนฝาหลัง ทึบเหมือนกันนะครับแต่ว่าแบบทึบแบบบางๆเนาะเสียงฟังดู ไม่แย่นะครับไม่ได้หนาจนเกินไปเดานะครับว่าน่าจะไม่ได้โป๊ะขนาดนั้นนะครับส่วนทางด้านนี้นะครับก็ทึบเช่นกันตัวถังนะครับทางด้านตัวกระบะนะฮะทึบนะครับแต่ก็ไม่ได้ทึบมาก แคปจะทึบนะครับทั้งสองฝั่งเลย ประตูด้านนี้นะครับก็จะทึบๆหน่อยนะครับประมาณนั้นนะครับโดยรวมสรุปเลยภายนอกของคันนี้นะครับมีการเก็บทำสีมาแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้หนาจนเกินไปนะครับส่วนตัวผมมองว่าดูสวยดูดีดีกว่าถลอกเปื้อนแล้วไม่ได้ทำนี่ครับทั้งด้านหลังคา โอเคฮะทำทั้งหมดเลยนะครับสำหรับภายนอกเนาะเบื้องต้นประมาณนี้เดี๋ยวมาดูภายในกันเริ่มที่เม็ดเชื่อมขอบประตูก่อนเลยนะครับนี่ฮะอ่ะด้านนี้ก่อนเลย ด้านนี้โอเคครับเม็ดเชื่อมเดิมโรงงานนี่ครับเม็ดเชื่อมเดิมโรงงาน แบบนี้นะฮะ ทางด้านนี้เม็ดเชื่อมหายไปนะครับ2จุดสันนิษฐานว่าน่าจะมีการเก็บทำมานะครับ นี่ฮะตำหนิสีไม่คมนะครับเม็ดเชื่อมหาย1เม็ด2เม็ดนะครับ ด้านล่าง เม็ดเชื่อมเดิมเม็ดเชื่อมเดิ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 มโอเค นะครับสันนิษฐานได้ว่านะครับบานประตูน่าจะมีสะกิดมานะครับดังนั้นเดี๋ยวเรามาตรวจสอบบานประตูก่อนละกันทางด้านตะเข็บบนขอบประตูนะครับได้เดิมโรงงานนะครับนี่ฮะซีลยางเดิมโรงงานนะครับกดไปเป็นรอยเล็บแต่พอมาถึงจุดนี้นะครับนี่ฮะเริ่มมีสีแตกนะครับ ไม่เดิมนะครับสันนิษฐานได้เลยนะครับสำหรับวีโก้คันนี้นะครับ น่าจะมีจิ้มมาตรงขอบนี้ทั้งหมดเลยนะครับก็ไม่แปลกที่มันจะลามไปถึงข้างบนได้นะครับตรงส่วนนี้ ดังนั้นนะครับก็ตามที่รีวิวเลยนะครับมีสะกิดมาแบบนี้ครับทางด้านซ้ายนะครับเม็ดเชื่อมเดิมโรงงานทั้งแถบนะครับนี่ฮะ ทั้งแถบเลยนะครับนี่ใช่หมดนะครับเม็ดเชื่อมเดิมโรงงานโอเคครับทางซ้าย ถือว่าปลอดภัยนะครับไม่มีตำหนินะครับไม่มีสะกิดทางด้านแคปนะครับได้เดิมนะครับแล้วค่อนข้างสวยและเดิมมากๆนะครับไม่มีรอยเจาะนะครับ เบาะไม่มีขาดนะครับนี่ฮะ โอเคครับได้เดิมสวยส่วนทางด้านนี้นะครับเท้าแขนโอเคครับเดิมโรงงาน นี่ครับ เดิมโรงงานแบบนี้เบาะค่อนข้างสวยนะครับไม่มีตำหนิไม่ฉีกไม่ขาดนะครับ คอนโซลโอเคไม่แตกไม่หักพวงมาลัยเดิมโรงงานนะครับนี่แบบนี้นะครับ เก๊ะโอเคอยู่นะครับมีช่องแอร์ชำรุด คอนโซลด้านหน้าเก๊ะโอเควิทยุเดิมโรงงานนะครับอยู่ในเกณฑ์พร้อมใช้งานบูทเกียร์เขย่านิดนึงแน่นตึ๊บเลยนะครับไม่200,000กว่าโลนะ260,000นะครับประมาณนี้นะสำหรับวีโก้คันนี้แชสซีทั้งสองฝั่งนะครับไม่มีผุเป็นสนิมหรือว่ามีการเป่าดัดตัดเชื่อมไม่มีนะครับแชสซีสภาพนี้โอนได้นะครับถูกต้องตามกฎหมายดังนั้นไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับจุดนี้นะฮะก็โอนได้ปกตินะครับทางด้านหน้านี้นะครับขอเริ่มจากฝากระโปรงก่อนนะครับ หัวน็อตนะครับมีการแกะขยับมานะครับแต่ฝากระโปรงนี่ดูแล้วได้เดิมนะครับเพียงแค่เก็บทำสีนะครับตะเข็บยางทุกอย่างโอเค mark หลายๆจุดเป็นเชื่อมเดิมโรงงานนะครับ ประมาณนี้ นะครับหัวน็อตไม่คมเนาะมีการแกะทำนะครับส่วนทางด้านแก้มจากที่ดูหัวน็อตคมนะครับแก้มน่าจะเดิมนะครับเพราะฟังจากเสียงแล้วเนี่ยน่าจะแค่ขัดพ่นทับนะครับไม่น่าจะมีโป๊ะอะไรมากมายนะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างพร้อมนะครับทางด้านนี้นะครับซอกในนะครับ mark L อยู่ชัดเจนนะครับหัวน็อตคมไม่น่าจะมีการจิ้มมานะทางด้านนี้ทางด้านคานหน้านะครับ mark L ทางด้านนี้หายไปนะครับ คานมีการเก็บทำสีมานะครับแต่หัวน็อตดูคมๆนะครับ mark คานหายนะครับนี่ครับมันจะเป็นตัวเลขนะครับหายไปไม่เห็นนะครับ ส่วนนี่ครับเม็ดเชื่อมอะไรพวกนี้นะครับของเดิมโรงงาน คานล่างนะครับนี่ฮะ เดิมโรงงานนะครับได้รูปเป็นคดไม่งอไม่น่าจะจิ้มมาไฟหน้ามีการเปลี่ยนนะครับ มีการเปลี่ยนใหม่ นะครับน่าจะเบิกศูนย์นะครับดูแล้วด้านนี้ก็เช่นกันนะครับ mark R ไม่มีนะครับแต่บางๆนะครับคานบางแล้วก็ยังได้รูปนะครับได้รูปเดิมโรงงาน แต่คานล่างชัวร์นะครับคานล่างไม่มีตำหนินะครับไม่หักไม่คดไม่งอเนาะ แก้มขวานะครับบางเดิมโรงงานนะครับมีเสียงทึบเล็กน้อยจากการทำสีแต่หัวน็อตคมนะครับคมหมดเลย ข้างในซอกนะครับ mark R อยู่ชัดเจนนะครับนี่ฮะ หัวน็อตคมกริบเลยนะครับก็น่าจะไม่มีการสะกิดด้านหน้ามาซุ้มด้านในนะครับไม่มีตำหนินะครับไม่มีตัดผุเชื่อมหรือปะมาแต่อย่างใดนะครับและก็ค่อนข้างสะอาดเนื่องจากมีการเก็บทำสีมานะครับดูสิฮะ นี่ครับประมาณนี้ไฟหน้าด้านขวาก็เบิกใหม่นะครับโอ้โหแล้วดูดิ ข้างในนะครับ คือเขาทำสีแบบปิ้งเลยนะฮะคันนี้จากที่ดูนะครับเนี่ยฮะ ซุ้มนี่คือสวยจัดนะครับ ซุ้มสวยมากนี่ครับเนี่ย ทำสีใหม่หมดเลยนะครับซอกเซิร์กนี่คือ ได้รูปนะครับเดิมโรงงานไม่มีปัญหาอะไรก็โอเคครับจากที่ดูนะฮะที่เขาทำสีมาเนี่ยคือเขาปิ้งสีมากับสีมาทั้งคันเลยดังนั้นถือว่าทำมาค่อนข้างดีนะครับสำหรับการทำสีลักษณะนี้ตัวเครื่องยนต์นะครับดูแห้งๆนะครับมีคราบน้ำมันเก่าหลงเหลือ เล็กน้อยนะครับแต่ไม่มีคราบน้ำมันใหม่ไหลนะฮะก็ถือว่า ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องมาสตาร์ทดู action เครื่องยนต์กันอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็เช็คพวกรางหัวฉีดด้วยนะครับส่วนทางด้านนี้สายพานน่าจะมีการเปลี่ยนใหม่ นะครับค่อนข้างใหม่เลยแหละสายพานนะครับ ไม่มีคราบเยิ้มของน้ำมันใหม่นะครับหัวหมูแห้งๆสะอาดนะครับเครื่องยนต์แห้งจัดนะครับก็จะมีเศษคราบน้ำมันเก่าๆนะครับที่ล้างไม่หมดนะครับแล้วก็คราบฝุ่นแดงต่างๆนอกนั้นก็ถือว่าโอเคครับที่เหลือนะฮะเดี๋ยวเรามาสตาร์ทดู action เครื่องยนต์กันนิดนึงครับ action เครื่องยนต์เดินเรียบเดินดีนะครับมีเสียงสายพานอีดๆดังนิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับ แต่ตัวลูกรอกไม่โขกนะครับทางด้านนี้ ไม่ไอไม่ควันนะครับ ไม่มีควันพุ่งเลยโอเคละนะครับแล้วก็ด้านนี้นะครับที่ควรจะดู เปิดฝาหม้อน้ำเลยนะครับถ้าเครื่องร้อนผมไม่แนะนำให้ทำนะครับแต่อันนี้คือรถมันจอดอยู่ นี่ฮะ ดูนะครับ น้ำไม่มีกระชอกหรือดันขึ้นนะครับดังนั้นนะครับตัดปัญหาน้ำดันควันไหลอะไรเงี้ยนะครับตัดออกได้เลยสำหรับการขับขี่นะครับผมมองว่า ช่วงล่างอาจจะต้องเก็บทำอีกนะครับประมาณนึงอยู่นะฮะมีอาการกินขวานะครับแล้วก็พวงมาลัยไม่ค่อยคมเนาะสำหรับจุดนี้นะครับแต่ตัวเครื่องยนต์อัตราเร่งผมมองว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับเบรกโอเคจับดีนะครับบูทเกียร์แน่นๆนะฮะแต่ว่าคลัตช์นะครับน่าจะหมดนะครับใกล้หมดแล้วนะครับใครที่ คิดจะซื้อนะครับในราคาเท่านี้นะฮะก็ต้องเตรียมใจไว้นะครับจุดที่จะต้องทำเลยนะครับคือมีช่วงล่างนะครับซึ่งตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าเจ้าของเขาจะทำให้ไหมนะมีช่วงล่างนะฮะแล้วก็มีคลัตช์นะครับส่วนภายในก็อีกจุดหนึ่งก็คือแอร์เย็นแต่ไม่ฉ่ำ นะครับคิดว่าน้ำยาแอร์น่าจะขาดนะฮะสำหรับวีโก้คันนี้ก็สรุปอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับวีโก้ปี 07 คันนี้นะครับ บนราคา 135,000 บาทนะครับสิ่งที่จะต้องเจอนะครับต้องรับให้ได้เลยนะครับช่วงล่างอาจจะต้องเก็บทำนะครับไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะมุมเลี้ยวต่างๆไม่ค่อยคมนะครับแต่ว่าพวกโช้คอัพพวกอะไรต่างๆเนี่ยผมมองว่ายังปกติพร้อมใช้อยู่นะครับก็น่าจะแค่แก้พวก rack พวกอะไรพวกนี้นะครับอันนี้คือหนึ่งจุดที่เราต้องเจอนะครับส่วนข้อ2นะครับก็สีที่เก็บทำมานะครับแต่ว่าไม่ได้มีการพลิกคว่ำชนหนักแต่อย่างใดนะครับก็มีสะกิดขอบประตูด้านขวามาเท่านั้นเองนะครับสำหรับภายนอก นอกนั้นก็โอเคครับตามสภาพที่รีวิวทั้งหมดนะครับบนราคา 135,000 บาทก็เต็มที่แล้วรีวิวได้ขนาดนี้จริงๆผมก็แอบเสียดายเล็กน้อยนะครับเพราะว่าคิดว่ารถเขาจะโอเคกว่านี้นะครับราคานี้ด้วยเนาะมันก็น่าซื้อนะครับแต่พอมารีวิวแล้วเนี่ย ก็อย่างที่บอกนะครับอยู่ที่พิจารณาแล้วกันนะครับใครที่โอเครับได้ก็ดีนะครับใครรับไม่ได้มองผ่านไปแต่ดูคันหน้าแทนโอเคครับคลิปนี้ไงลาไปก่อนไปเจอกันในทีคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ